ได้เด้ลักกี้ กินได้ คือลองเงื่อนไว้
พาน้องมาบ้านค่ะพี่น้อง น้องเฮ็ดงานดีพี่น้องค่ะ คันบ่พาเพิ่นมาเพิ่นก็จักสิมายามใดเพราะว่างานยาว พาเพิ่นมายามเรือนยามซาน ช่วยๆกันไปพี่น้อง น้องก็นิสัยดี บอกหยังก็ได้เบิด เพิ่นมาหายายเพิ่นพี่น้องค่ะ มาแล้ว
เอาขนมกับนมไปฝากเพิ่นพี่น้อง
ยายมาแล้ว ไปเบิ่งยายกัน ป๊าด
เอาเลยบ่
กินแล้วกินแต่เช้า
ยายสวัสดีค่ะ
มาจ้ามัน
<laughs>
มาเอื้อยเราพามา
คือจะว่าคำสิมา
บ่ค่ำแล้วมาออกแต่มาตั้งแต่เช้าๆ
ได้ยินนิ่มว่าเราไปเฮ็ดกินชวน ดิวกินเหรอว่า เออไปเฮ็ดให้มันแน่ว่า
อืม ยายกินข้าวไปคะนี่
กินแล้วจ้า
กินแล้วบ่
จะสิมากินขายอยู่นี่บ่ได้ว่า
แม่น อันให้อีแม่เอาหน่อไม้มาให้มาแกงอยากกินแกงหน่อไม้
เออ
หลายอย่างอยู่เฮ็ดเมี่ยงปลาเผาเดี๋ยวสิเอาลงมาให้
ป๊าดลม
ได้ยินเว้าอยู่เขาสิไปเฮ็ดที่มันนิ่มขึ้นไปผู้อาหาร กำลังมาฮอดนี่ว่านี่นะ
จ้า
แม่นเพิ่นมาฮอด
ลมมาคักแท้มื้อนี้
เออ
ลมพัดอีหลี
ลมอีหลีหั่นแหละตัวเสื้อผ้าโตกับคนเสื้อผ้า
แล้วก็บอกให้มาขี่สองคนบ่
ฮะ เออ
สวัสดีค่ะ
ข้าว
ไปเกี่ยวข้าวกับบักท่ามบ่
บ่ข้าไปโรงเรียน โรงเรียนพู้นแหละ
ไปเฮา ไปกันเด้อ
เออ
บ้านยายค่ะพี่น้อง
แล้วจะเอาแม่กิโลมาส่ง
เออ
ไปเบิ่งหมอลำเด้อมื้อแลง งานฟรีงานฟรี เป็นงานกฐิน
อึ๊บ ฮอดบ้านยายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูบรรยากาศ บ้านบิวตี้ค่ะพี่น้อง ไกลบ่ลูกจังนี่
ไม่ไกลขึ้นไปเลย อันมีหัวหน้าบ้านหลังเคยอยู่ตะกี้อยู่นี่ได้ไหมย้ายไปอยู่เทิง
อืม
นี่พี่น้อง นี่หลังเคยอยู่นี่พี่น้อง
เอาผู้ใดอยู่หลังนี่
แต่ว่าเห็นน้องอัน ยายเพิ่นอยู่
อืม ครัวใหญ่ตัวนี้
เฮือนแท้ๆน่ะอยู่พู้นอยู่ทางเรามาพู้นข้างป้อมตำรวจ
อืม ไปทางไหนลูก
นี่ล่ะเลี้ยวนี่ล่ะ มาเช่าแท้ ตอนท้าย โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับพี่น้อง
ถึงแล้วนะคะ หม้องใดเนาะ
นี่ล่ะหม้อง
เออเปิ้ลลงไหมลูกเดี๋ยวป้านั่งรอก่อนนะ อึ๊บ
เปิดฟ้า
ฮะ ปาด
กำลังห่อเมี่ยง
สวัสดีค่ะ ปาด ใช่แม่น่ะ
อยู่พู้นเฮ็ดงานอยู่พู้น
บ่ อันนี้เมี่ยงอิหยังนี่
เมี่ยงสด
เมี่ยงสด
จ้า
เมี่ยงสดจั่งใดคือจั่งปอเปี๊ยะบ่
อืม
อ๋อ
คือจั่งว่าเราเอาเฮ็ดปอเปี๊ยะทอดแต่ว่าอันนี้มันเป็นเมี่ยง เป็นเมี่ยงสด
อ๋อ
อัน งานฟรีมื้อแลงเอาของไปให้เด้อของบ่ทันละมาฮอดอยู่เขาเจ้าโทรมาบางอย่างยังอยู่บริษัทอยู่ ตอนค่ำ
ผู้สาขาในเด้อ
อุตส่าห์ทานได้เด้อ
ไปอาบน้ำก่อนบ่หรือว่าจังได
บรรยากาศ
ไปอาบน้ำก่อนบ่
อาบน้ำใส่ค่ะ บ่รู้กันจักน้องสิพาไปไสตอนนี้ปื๊ด พุทโธลมมาหลายแท้โอ้ลมมาแรงแท้
ร่มกำลังมีว่านี่ก็เหมือนนี่
ลมเริ่มตั้งแต่มื้อใดคะ
ไป
ป๊าดลมพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดปอเปี๊ยะเฮ็ดเมี่ยงสดพี่น้องค่ะ
ขออนุญาตการนั่งนี่จะเด้อ
ตามสบายเลยค่ะแม่ บ้านเราดอก
มันหุบเขาบ่ได้ ไปอาบน้ำก่อนบ่หรือว่าจังได
อาบแล้วอาบมาแล้วอาบมาเที่ยวแล้ว
อาบแล้ว อันนี้คือลูก หลาน
โอ้ข้อยมาเตือนวางแล้วเลยก็หอดก็เลยไปอันพอดีเลย
แต่ก็เห็น ให้เพิ่นถ่ายไกลๆเลยนะไป เนี่ยดูนะ
อืม
ค่ะ
แต่ละท้องถิ่นก็กินบ่คือกัน บ้านหนูบ่มี
แม่เขาจะเอาบอลนี่
บ้านหนูบ่มีแบบนี้ เคยมีแต่ปอเปี๊ยะโลด บ่มีแบบว่าแบบนี้เลย
ใหม่นะ
มันเป็นแป้งอัน
เออเรียกของไปอยู่เสีย
อยู่ในหันนะในร้านเคาน์เตอร์ย่ายนะแล้วก็อยู่ในหนา
แป้งเวียดนามบ่แม่ แม่นบ่
แมนแผ่น
อ๋อ
เวียดนาม
แป้ง ป๊าดพี่น้อง
แล้วจะแกงมาใหม่ หาแกงมาใหม่
ปอเปี๊ยะ โอ้แม่น อิหยังเกาะ เมี่ยงบ่
เมี่ยงสด
เมี่ยงสดพี่น้องกับปลาเผา มาเด้อค่ะ กินข้าวไทพี่น้อง น้องบิวตี้พี่น้อง ต้อนรับดีดีพี่น้องค่ะ มาแล้วมาแล้ว
หรือแกนเอาใหม่
โอ้ย ทอดปลาแดกก็มี แซ่บแซ่บพี่น้องหนูมักมากเลย ทาแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวเด้อ
ไอ้คลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ 12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินฮาว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับ ศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับ ม่วนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่ 18 9โมงเช้าครับ แล้วก็มือออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมือแรกเลยครับ แล้วก็บ่สิเป็นเพลงนุ่มโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับ วันที่ 24 9โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีร้องเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ศิลปิน5คน พี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย เขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เข้ากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับ เหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมื้อต่อมื้อบ่ครับ มีลิงก์แบบเคยซื้อแบบว่า 3 มื้อต่อลิงก์หนึ่ง มีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะว่าเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมื้อต่อมื้อคือ 109 บาท แล้วก็มื้อไอ้หนึ่งลิงก์ 3 มื้อครับ 3 มื้อก็สิมีศิลปิน แต่ละ 3 วันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ 3 มื้อในหนึ่งลิงก์ในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมื้อต่อมื้อ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ พ้อกันในกลุ่มปิดครับ